นายสมพงษ์เชื้อทองอายุ ห้าสิบสาม ปี และนางมณีวรรณเชื้อทองอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี สองสามีภรรยา มีอาชีพเป็นครูประชาบาล ได้ใช้บริเวณหน้าบ้านเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆ และหลังร้านทำเป็นสุ่มสวนองุ่น ที่บ้านเลขที่ เก้า หมู่ที่ สิบ บ้านพรมสะอาด ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ โดยได้มาทดลองเป็นสถานที่เลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า เพื่อสร้างอาชีพใหม่ ทำรายได้ให้กับครอบครัวอีกช่องทางหนึ่ง โดยศึกษาวิธีเลี้ยงมาจากสื่อออนไลน์ แล้วก็ติดต่อขอซื้อไข่ตั๊กแตนมาทดลองเลี้ยง จนเริ่มประสบความสำเร็จ รวมไปถึงการเพาะพันธุ์เพื่อขายต่อตามท้องตลาดที่ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาไม่ขาดสาย
ขีดละหนึ่งพันนะครับ
โดยนายสมพงษ์ได้เผยว่า ตนเองและภรรยามีอาชีพรับราชการครู มีลูกสาวสองคน ตนได้คิดหาอาชีพเสริม เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและให้ลูกได้มีรายได้ จึงอยากทดลองเลี้ยงอะไรใหม่ๆ ซึ่งปกติก็เปิดร้านกาแฟและเลี้ยงวัวจำนวน สิบสาม ตัว พร้อมกับทำสวนองุ่น โดยใช้เวลานอกราชการมาทำอาชีพนี้ จากนั้นก็ได้เริ่มทำการศึกษาหาความรู้ผ่านทางโลกโซเชียล จนมาพบวิธีการเพาะเลี้ยงตั๊กแตน จึงทดลองสั่งซื้อมาหาเลี้ยง โดยซื้อมาหนึ่งขีดในราคาขีดละ หนึ่งพัน บาท เพาะได้ ห้าร้อย ตัว จากนั้นก็ให้ตั๊กแตนที่เพาะได้ผสมกันเอง แล้วออกไข่รุ่นใหม่มาขยายพันธุ์ต่อ แต่ก็ต้องระวังพวกมดที่จะมากินซากตั๊กแตน เพราะถ้าถูกกินก็จะตายยกคอก ซึ่งทีแรกก็เริ่มต้นจากการเลี้ยงเพื่อเอาไว้กินเอง ต่อมาก็มีคนสนใจสั่งซื้อตั๊กแตนทางออนไลน์ และสั่งซื้อมาเป็นจำนวนมาก
นะครับ
ทำให้ตอนนี้ก็เริ่มที่จะได้ส่งขายอย่างต่อเนื่อง สำหรับขั้นตอนการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า โดยเริ่มจากการเตรียมสถานที่เลี้ยง ซึ่งต้องเลี้ยงในระบบปิด โดยใช้มุ้งตะข่ายขนาดเล็กมาทำโรงเรือนเพาะเลี้ยง รูปทรงสี่เหลี่ยม ขนาดประมาณ สามคูณสี่ เมตร สูง สอง เมตร ปูพื้นด้วยทรายผสมกากมะพร้าว จากนั้นก็นำไข่ตั๊กแตนมาเพาะไว้ เมื่อตั๊กแตนฟักออกมาแล้ว ก็เริ่มให้อาหาร โดยการใช้ใบไม้อย่างใบกล้วยหรือหญ้า จากนั้นก็ฉีดพรมน้ำเช้าเย็น แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว รอให้ตั๊กแตนมีอายุ สี่สิบห้า วัน ก็จะเริ่มผสมพันธุ์และออกไข่มาให้ได้เก็บ โดยใช้วิธีการนำกระบะทรายมาวางไว้ เพื่อให้ตั๊กแตนมาวางไข่ แล้วทยอยเขี่ยเก็บ ซึ่งการเก็บก็เริ่มทยอยเก็บครั้งหนึ่ง แล้วเว้นไว้อีก สองถึงสาม วัน ค่อยมาเก็บใหม่ และเมื่อตั๊กแตนอายุได้ สี่สิบห้า วัน ก็จะเริ่มทยอยจับตัวส่งขาย แล้วนำชุดใหม่มาเลี้ยงแทน ซึ่งแต่ละโรงเรือน ถ้าโรงเรือนขนาดนี้จะสามารถเลี้ยงตั๊กแตนได้เป็นหมื่นๆตัว โดยตอนนี้ตนเพาะตั๊กแตนอยู่สามคอก สำหรับราคาการซื้อขายตั๊กแตนในตอนนี้ ราคาแบบขายเป็นตัว ขายส่งจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่หากขายเป็นไข่ ราคาจะสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาท หรือขีดละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพใหม่ที่ดีอย่างมาก เพราะมีค่าตอบแทนที่ดี ตลาดต้องการสูง ซึ่งตั๊กแตน
เราไม่
ถือเป็นอาหารที่มีโปรตีนชั้นดีที่คนนิยมรับประทานกัน
ลักษณะ
ใช่ค่ะ
อีกทั้ง
ถ้าใคร
ขั้นตอนการเลี้ยงก็ง่าย ลงทุนต่ำด้วย
เหมือนท่อลำเลียงท่อลำเลียงไข่
ซึ่งตอนนี้ มีลูกค้าขาประจำ
ท่อลำเลียง
และขาจรมาติดต่อ
อืม
เขาฟักแล้วก็เอาผลมะพร้าวมาใส่
ขอซื้อกันไม่ขาดสาย
อืม
หากท่านใดต้องการสั่งซื้อ
เขา นะคะ
หรือจะลองเพาะเลี้ยง ซึ่งตนเองก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำ
เอาผลมะพร้าวใส่ หนึ่งขีดนะคะก็จะใส่
อืม
ส่งให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด
ราคาที่ขายอยู่ปัจจุบันไข่อะครับ
ไข่ขายขีดละหนึ่งพันบาทค่ะ
ขีดละหนึ่งพันนะครับ ส่งฟรี
อืม